ชีวิตเราก็เหมือนนาฬิกาหรือที่เรียกว่านาฬิกาชีวิต นาฬิกาชีวิตก็จะเดินไปข้างหน้า เรื่อยๆทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงแล้วมันก็ไม่ได้เดินถอยหลังกลับมา ดังสายน้ำที่ไหลไปข้างหน้ามันก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมา ดังนั้นชีวิตก็เหมือนกัน เราอดีตที่ผ่านมาก็ไม่ควรที่จะไปคิดถึงมันเพราะอะไรครับ มันมีบางสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เรานะฮะ ดึง ศักยภาพดึงความคิดดึงความล้มเหลวและทัศนคติลบลงไปจนทำให้เราหลงลืม และไม่มีแรงที่จะก้าวไปข้างหน้า ผมเคยเป็นมาก่อนจึงมาบอกกล่าวให้ท่านได้คิดพัฒนาทาง ความคิดเป็นหลัก ดังนั้นอดีตจะล้มเหลวมากน้อยประการใดจนหรือรวยมาก่อนไม่ต้องซีเรียสครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับระฆังยังไม่หมดยก ลุยสร้างฝันชีวิตคุณเป็นคนสร้าง ความสำเร็จคุณเป็นคนทำทัศนคติคุณเป็นคนคิดนะครับลงมือทำกับสิ่งที่คุณคิดคุณจะสำเร็จครับ เราจะอยู่กันฉันพี่น้องจะประคองกันไปให้ถึงฝันเปิดใจว่าไงว่าตามกันสำนึกมั่นความรักความจริงใจ